วันนี้ลูกพามาเที่ยว จะเล่นกล่องสุ่มค่ะ เนี่ยวัยรุ่นเขาจะเล่นกล่องสุ่ม ดูนะคะ กล่องสุ่มแบบไหน เรารุ่นเราอายุเยอะแล้ว ยังไม่ทันวัยรุ่นเขาเลยค่ะ เนี่ยวัยรุ่นเขาเห็นแล้วก็กระโดดเข้าใส่เลยนะคะเนี่ย จะดูว่าตัวมันน่ารักแบบไหนคะเนี่ย ดู โอ้ มีการ์ดด้วย
อุ๊ย เห็นได้ตัวนี้เดี๋ยวมาดูกัน
อ๋ออยากได้ตัวนี้ จะได้ตัวนั้น
เอ้ยหนูอยากได้ตัวนี้แต่ไม่ได้ตัวนี้อะค่ะ
โอ้ โอ้ อยากได้เหมือนใจนึกไหมน่ะ
ไม่
ดูสิ โอ้ สีสัน น่ารักมากเลยค่ะ ตุ๊กตาเนี่ย
อุ้ยน่ารัก
ฮะ โอ้ย แบบนี้เองเหรอคะเนี่ย กำลัง โอ้ย
น่ารักดี
น่ารักน่าชัง น้องผู้หญิงด้วย
อุ้ยมีอันนี้ด้วยค่ะมีแก้ว
โอ้ย มีแก้ว
มีแก้วใส่น้องด้วยค่ะ
อ๋อ โอ้ย อะไรจะรุ่น โอ้ ถ้าเป็นรุ่นเรานี่ ไม่ได้เห็นแบบนี้เลยค่ะ ดูรุ่นใหม่ โอ้โห น่ารักมากเลย โอ้โห
อืม
โอ้ มีแก้ว
มีแก้วค่ะมีแก้ว
อืม นอนสบายเลยนะคะ โอ้ย กำลังน่ารักน่าชัง ดู กล่องสุ่มของลูก พามาเล่นแบบนี้เองเหรอคะเนี่ย พามาเดินช้อปปิ้ง เพื่อมาดูตุ๊กตา สมใจอยากแล้วค่ะ ได้แล้วสมใจอยากแล้ว กลับบ้านแล้วนะคะเนี่ย ได้แบบนี้แล้ว บายบายค่ะ เอากลับไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะ